ยคชสิงห์
เฮ้ย
ผู้ใหญ่ยิ่ง ในโยธกา
โอ้โห
ไอ้นี่เขาเล่นเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่รู้มันแดกเฉลิมชัยเข้าไปมั้ง ไม่ใช่เป็นไม้อยู่นี่
พอนงนวย เพิ่งถูกหวย แดกมา
เอาในเรื่องสิ
ก็หัวแตกซะมั้งเนี่ย
นี่มึงถือร้องเถอะ เอาเข้าเขาพังไปแล้วเนี่ย
โอ้ย ถูกหวย นะเรื่องแปลกแต่ถ้าหวยแดกเรื่องธรรมดา
โอ้โห เฮ้จับเฮ้ยจับเฮ้ยจับ
ไม่ใช่ลำดับ
ขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจให้รวยเหลือหลายอย่าได้โลยลา
อันนี้เต้นโยธินแล้วเฮ้ย
กราบท่านผู้ชมผมเชิญชวนพรุ่งนี้หอมหวน นะแม่จ๋า
ลิเกหอมหวน มาชมกันมาเชียร์กันได้ครับ
ถัดไปอีกวันไม่หวั่นไม่หวาดกุ้งสุดที่ราชจะตามมา
นี่ ดีมากช่วยเชียร์เราเป็นลิเกด้วยกัน
จบจากคืนนี้ไม่มีคะเนต่อไปเจอแต่ลิเกชลา
ใครวะลิเกชลานั่นน่ะ
เออไข่มันน่ะ
ชลาแต่ว่าวิชาเยอะเปล่า
อย่าเสียเวลาล้อเล่นขึ้นเฝ้า วุ้นเส้นองค์ราชา
เฮ้ย ไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ
ใครที่ไหนเขาชื่อวุ้นเส้น
เออ กูร้องมั่ง
มา
กองทัพปวดแปรแพ้ปนเปิง
แล้วมึงไม่ให้กูร้องอ่ะ
ใจยุ่งเหยิงเสมิงยา
กูจะโชว์เสียงให้เขาฟังมั่งเนี่ย
ไม่ต้องร้อง เข้ามาเหอะเก็บไข่หมามาด้วย
หาไม่
เป็นห่วงแท้จอมเจ้าป่านนี้คงเศร้า ไม่สางซาชเวลองต้องมองมนสุดจะทน หมดท่า เป็นห่วงพระองค์ท่าน จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ จะรีบเข้าเฝ้าช่วยแก้ไข รักษาหัวใจ ราชา
มินยังเสมิงยาและจานองไม้